โจ๊กโซคูลขู่หนุ่มๆจีบลูกสาวเจอร่างจริงแน่หนุ่มกรรชัยลั่นกฎเหล็ก 3 ข้อจีบมายูใน 3 แซบคุณพ่อสุดฮาโจ๊กโซคูลก็มีโหมดเสียน้ำตาแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขจุกอกที่ส่งน้องยี่หวาลูกสาวตามความฝันได้สำเร็จเดบิวต์เป็นศิลปินค่าย LIT Entertainment ในนามวง Sugar N Spice ความเห่อนี้ก็สถาปนาตัวเองเป็นหัวหน้าด้อมแอดมินปั่นวิวให้ลูกจนนิ้วล็อกแล้วมั้งพ่อเอลูกสาวเป็นศิลปินต้องไปนู่นนี่นั่นยังห่วงอยู่ไหมห่วงมากตอนที่มาสามแซบครั้งที่แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไประวังไว้ไอ้พวกหนุ่มๆคิดได้จากวันนั้นเหรอไม่ครับคิดไม่ได้ตอนนี้ผมสงบสุขมานานแล้วไม่มีคุยกับใครเพราะเขาไปซ้อมเต้นกับเพื่อนๆในวงหนักยังไม่มีอะไรสะกิดถ้าสะกิดไม่รู้ร่างจริงจะออกมาประมาณไหนจะจีบมายูขนลุกคักคักสมมุติในอนาคตมีหนุ่มๆขอ3ข้อที่จะทำให้ผู้ชายคนนั้นผ่านได้ถ้าคิดหนักผมคงไม่เอาแก่นเซียวมากไม่เอาเพลย์บอยขอหวานหวานไม่เอาหล่อเลยมันจะอันตรายไปทางเนิร์ดเนิร์ดหวานติ๋มเลยดีกว่าครบ3ข้อยังครับยังนี่ข้อเดียวเองรักสัตว์ข้อ3เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมแล้วพี่หนุ่มล่ะครับเอาแล้วพ่อหนุ่มก็ขึ้นชื่อเรื่องห่วงลูกสาวแต่3ข้อนี้หนุ่มๆต้องรอฟังให้ดีจะได้ผ่านด่านเจ้าของฉายาอำมหิตนี้ไปให้ได้ขนลุกรอแล้วจ้า5สาวชูก้าเอ็นมา3แซบทั้งทีน้องยี่หวาจัดเต็มขนเพื่อนร่วมวง5สาวชูก้าเอ็นสไปซ์มาโชว์ร้องเต้นแรปหวานเผ็ดสมชื่อติดตามเรื่องราวกันต่อใน3แซบวันอาทิตย์นี้ บ่ายโมง 15 ช่อง 3 HD และชมย้อนหลังได้ที่กรภพจันเจริญชื่อเดิมพรภพชื่อเล่นโจ๊กนักแสดงและอดีตนักร้องนำและมือกีตาร์วงโซคูลประสบความสำเร็จจากการเป็นสมาชิกวงโซคูลมีฉายาที่ผู้คนเรียกคือพระเจ้าโจ๊กมีผลงานทั้งด้านโฆษณาและการแสดงกรภพจันเจริญหรือโจ๊กโซคูลเกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2528 ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกสมาชิกในวงโซคูลทุกๆคนเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกโจ๊กกับมาชภูพินจันเจริญเป็นพี่น้องกันส่วนแจนกับเจมก็เป็นพี่น้องกันทั้ง4คนนี้จะอยู่บ้านใกล้กันเมื่อวงโซคูลว่างงานก็มักจะกลับบ้านเกิดบางครั้งก่อนจะมีคอนเสิร์ตก็จะมีการซ้อมดนตรีก่อนเล่นจริงก่อนที่พวกเขาจะได้มาเป็นนักร้องเขาได้ไปประกวดวงดนตรียามาฮ่าและตามจังหวัดบ้านเกิดอยู่หลายครั้งจนได้รางวัลชนะเลิศมาหลายครั้งจึงได้มีโอกาสได้มาเป็นนักร้องค่ายแกรมมี่ปลายปีพ.ศ. 2558 โจ๊กประกาศลาออกจากวงโซคูลเนื่องจากต้องการเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นจึงเป็นการยุบวงโซคูลโดยปริยายต่อมาโจ๊กและมาร์ชภูเบศจันเจริญอดีตมือกลองโซคูลได้ร่วมกันทำเพลงชุดใหม่ในชื่อ Mushroom Hunter Mushroom Hunter สังกัด Crispy Sound Crispy Sound